ซี พี เมจิ เดินหน้านโยบายความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ชวนคาเฟ่ทั่วประเทศ ร่วมโครงการ ซี พี เมจิ รีไซขุ่นปี สอง ซี พี เมจิ เดินหน้าสร้างการรับรู้ด้านการจัดการขยะพลาสติก ขับเคลื่อนโครงการ ซี พี เมจิ รีไซขุ่นปี สอง เปลี่ยนคุณขุ่นเป็นคุณต้นไม้ ร่วมกับธุรกิจร้านกาแฟ ตั้งเป้าเก็บแกลลอนนมพลาสติก ห้าหมื่น ขวด กลับสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างถูกวิธี สร้างสมการ ห้าหมื่น ขวด เพื่อการปลูกต้นไม้ในป่า หนึ่งพัน ต้นนางสาวชาลินี พูลลาภมงคล รองผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์ และความยั่งยืน บริษัท ซี พี เมจิ จำกัด เปิดโครงการ ซี พี เมจิ รีไซขุ่นปี สอง เปลี่ยนคุณขุ่นเป็นคุณต้นไม้ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้นโยบายความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม โดยต่อยอดจากความสำเร็จของปีแรก สร้างการตระหนักรู้และความเข้าใจให้กับสาธารณชน ในเรื่องการจัดการขยะ ตั้งแต่คัดแยกทิ้งและส่งเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างถูกวิธี
สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันเปิดโครงการ ซี พี เมจิ รีไซขุ่นปี สอง นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ทาง ซี พี เมจิ เองเนี่ยค่ะตั้งใจที่จะ ประกาศออกไปต่อเนื่องจากปีที่แล้วที่เรามีโครงการ ซี พี เมจิ รีไซขุ่นปีแรกนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเราต้องการที่จะสร้างการตระหนักรู้นะคะ แล้วก็รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นความสำคัญของการแยกขยะโดยเฉพาะขยะพลาสติกนะคะ เพราะว่า ซี พี เมจิ เองเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นมและก็โยเกิร์ตพาสเจอไรส์เมจิ ซึ่งทุกๆปีเนี่ยก็มีการจำหน่ายออกไปมากมายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะมีแกลลอนพลาสติกแล้วก็ขวดพลาสติกที่ กระจายออกไปปีหนึ่งหลายๆล้านขวดงั้นเราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือลุกขึ้นมาทำโครงการเพื่อรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปว่าขยะหรือขวดพลาสติกนี้สามารถที่จะ นำกลับมาผ่านกระบวนการก็คือ รีไซเคิลได้ reuse ได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของโครงการ ซี พี เมจิ รีไซขุ่นค่ะ
พูดถึงแคมเปญนี้ค่ะทำไมต้องใช้คำว่าขุ่นนะ
ค่ะ เพราะว่าคำว่า ซี พี เมจิ รีไซขุ่นนะคะ มาจากสองคำก็คือ รีไซเคิล และขวดขุ่น เพราะว่าขวดแล้วก็แกลลอนนมพลาสติกของ ซี พี เมจิ เนี่ยเป็นแบบขุ่นนะคะ ในประเภทในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า เอช ดี พี อี แต่ถ้าเราดูด้วยกายภาพเนี่ยก็คือขวดขุ่น เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะตั้งชื่อโครงการที่ทำให้จดจำได้ง่ายนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อโครงการว่า ซี พี เมจิ รีไซขุ่น ก็คือการรีไซเคิลขวดขุ่นนั่นเองค่ะ
คาดหวังกับแคมเปญนี้ยังไงบ้างคะ
ก็โครงการนี้นะคะ เราตั้งใจที่จะสร้างตระหนักรู้อย่างที่ได้พูดไปในตอนแรกนะคะ ปีที่สองเนี่ย ปี ปีแรกเลยเนี่ยค่ะ เรา เรารณรงค์ในการเก็บขวดพลาสติกกลับเข้าสู่ระบบนะคะ จากประชาชนทั่วไป แล้วก็เมื่อนำกลับมาแล้วนะคะ เรานำขวดพลาสติกเหล่านั้น ซึ่งมีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวด หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แกลลอนนะคะ กลับมา upcycle เป็นถังขยะพลาสติกนะคะ เป็นถังขยะสีเหลืองสำหรับแยกขยะ แล้วก็เราส่งมอบถังขยะเหล่านั้นให้กับพื้นที่จังหวัดสระบุรี เพื่อในการแยกขยะต่อไปนะคะ สำหรับปีที่สอง เรามีการขยายโครงการ ขยายออกไปให้กว้างมากขึ้นนะคะ ปีนี้เราชวนพันธมิตรธุรกิจก็คือธุรกิจร้านกาแฟที่เป็นลูกค้าของ ซี พี เมจิ อยู่แล้วนะคะ มีการใช้แกลลอนนมขวดนมเมจิจำนวนมากในแต่ละปีนะคะ ชวนทุกคนมาร่วมกันในการคัดแยกแล้วก็มีการแยกขยะอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ ปีนี้เราตั้งเป้าในการแยกขยะในการเก็บกลับมาทั้งหมด ห้าหมื่น ขวดนะคะ ห้าหมื่น ขวด ห้าหมื่น แกลลอนพลาสติก เพื่อที่จะนำเหล่านั้นทุกๆทุกทั้งหมดนะคะ ห้าหมื่น ขวดนี้จะ แปลกลับไปเป็นต้นไม้ หนึ่งพัน ต้นที่เราจะไปปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เอาเห็นว่าการโคกับจังหวัดสระบุรีเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ต้องบอกว่า ซี พี เมจิ เองนะคะ เรามีโรงงานตั้งอยู่ในพื้นที่สระบุรี มันก็ต้องบอกว่าเราเป็นสมาชิกของครอบครัวจังหวัดอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราอยากจะมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลชุมชนในจังหวัดในจังหวัดสระบุรีนะคะ เรามีโครงการหลายๆโครงการที่เราทำร่วมกับจังหวัด ตัวโครงการ ซี พี เมจิ รีไซเคิลปีสองนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราทำร่วมกับจังหวัดในการรณรงค์เรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสระบุรีเองเนี่ยค่ะ ได้มีการประกาศนโยบายสระบุรีแซนด์บ็อกซ์คือเป็นเมืองต้นแบบคาร์บอนต่ำจังหวัดแรกในประเทศไทยนะคะ มีการดูแลจัดการในหลายๆด้าน หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการจัดการของเสีย เพราะฉะนั้นแล้วตัวโครงการนี้ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยในการสนับสนุนในการรณรงค์การจัดการขยะ โดยเฉพาะขยะพลาสติกอย่างถูกต้องค่ะ
อยากให้พี่นุ่นพูดถึงโครงการนี้บ้างครับผม
คือนุ่นมองว่าโครงการนี้ค่ะเป็นทั้งเรื่องของการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงแบบปลายน้ำซึ่งในเชิงของนุ่นเองนุ่นมองว่าถ้าเกิดเอกชนหรือว่าองค์กรที่เหมือนเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการนำพวกแพคเกจจิ้งกลับมาเข้าสู่ระบบนุ่นว่าเป็นเรื่องที่ดีที่อยากที่จะแบบสนับสนุนเพราะเราชื่นชมโครงการแบบนี้มากเลยแล้วก็ในตัวของนุ่นเองอะค่ะนอกจากพอรับรู้ว่ามีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นเนาะอย่างหนึ่งที่อยากที่จะขอใช้พื้นที่นี้ในการบอกก็คือว่าอย่างทางร้านกาแฟ ร้านกาแฟค่ะที่เข้าร่วมโครงการนี้ถือว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิด เขาเรียกว่า องค์กรวงจรดีๆในเรื่องของการจัดการขยะที่แบบนึกว่ามันมีประโยชน์มากๆเพราะสุดท้ายแล้วอะ ร้านกาแฟยิ่งขายดีใช้นมเยอะก็สามารถที่จะนำพวกแพคเกจจิ้งเนี้ยกลับมาเข้าสู่ระบบได้จัดการได้ดียิ่งขึ้นและในฐานะถ้าเกิดวันนี้ค่ะเราเป็นเหมือนผู้บริโภคเป็นคนชอบดื่มกาแฟไปร้านกาแฟเนี่ยขอให้ภูมิใจไว้เถอะว่าร้านกาแฟที่เข้าร่วมโครงการนี้ ทุกๆเรียกว่าทุกๆการดื่มของคุณเนี่ยคุณเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกแล้วก็การดูแลโลกใบนี้และสุดท้ายค่ะนุว่าโครงการนี้ค่ะสำหรับนุ่นเองนุว่าเป็นเหมือนการสะกิดเตือนเพราะเชื่อว่าไม่ใช่แค่ร้านกาแฟที่เป็นลูกค้าของ ซี พี เมจิ บ้านนุ่นก็ดื่มเชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องดื่มนมทุกบ้านก็ต้องกินโยเกิร์ตดังนั้นนะคะวันนี้เหมือนมาสะกิดเตือนว่าแพคเกจจิ้งเหล่านี้มันสามารถกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้เราในฐานะผู้เป็นประชาชนที่บริโภคของอร่อยๆเพื่อสุขภาพที่ดีของเราแล้วค่ะนึกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คือล้างแพคเกจจิ้งแล้วก็จัดการเขาไปแยกขยะในถังที่สามารถรีไซเคิลได้แค่นี้ ร่างกายเราก็ดีแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ดีด้วยค่ะ
แล้วทางซีพียังจะมีโครงการอะไรที่ขับเคลื่อนอะไรดีๆแบบนี้อีกบ้างบ้างไหมครับในอนาคต
ก็จริงๆเรามีหลายโครงการในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่า ซี พี เมจิ เองเนี่ยมีนโยบายด้านความยั่งยืนที่จะตอบสามเสาก็คือเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะ จริงๆในด้านสิ่งแวดล้อมเราทำหลายอย่างค่ะ บางอย่างเราทำภายในของเราเองในโรงงานอย่างเช่นเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดนะคะ เราก็มี มีพลังงานทางเลือกไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ solar rooftop นะคะที่เราใช้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีนะคะ การจัดการน้ำอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ ซี พี เมจิ ทำอยู่ เรื่องของของเสียก็แน่นอนมีโครงการที่เราทำออกไปสู่สาธารณชนอย่าง ซี พี เมจิ รีไซขุ่น แล้วก็สิ่งที่เราทำในการจัดการขยะภายในโรงงานเองอยู่แล้วที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับโครงการที่เราทำร่วมกับภาคประชาชนหรือว่าภาคชุมชนเนี่ยจริงๆแล้วมีหลากหลายโครงการมากๆนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นหนึ่งในโครงการที่เราจะทำต่อเนื่องนะคะ จริงๆโครงการอาจจะฟังดูเป็นครั้งหนึ่งต่อปี แต่ว่าส่วนที่เราทำในเรื่องของการจัดการขยะค่ะ ต้องบอกว่าเรามีทำอยู่แล้วอย่างต่อเนื่องกับชุมชนนะคะ คือโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสระบุรีที่เราสนับสนุนอยู่เนี่ยมีโครงการรีไซเคิลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำต่อเนื่องเด็กๆเนี่ยเอาขวดทั้งขวดขุ่นขวดใสเนี่ยค่ะมีการมาแยกขยะที่โรงเรียนทุกๆวันเลย เด็กก็จะได้นมได้ได้นมกลับไปที่บ้านนะคะ แล้วก็ขยะที่มาแยกที่โรงเรียนเนี่ยก็มีการขายก็เป็นรายได้กลับมาที่โรงเรียนได้ อันนี้เราทำต่อเนื่องอยู่แล้วเลย โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นแคมเปญใหญ่ แต่ว่าทำอยู่ในเครือข่ายโรงเรียน ซึ่งเจ็ดโรงเรียนเองเนี่ยก็มีนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยเป็นพันคน เพราะเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆมีหลายโครงการที่เราทำอยู่เพียงแต่บางโครงการอาจจะไม่ได้ออกมาสื่อสารให้ให้สาธารณชนรับรู้นะคะ แต่ก็มีการทำอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
อยากให้พี่นุ่นเป็นตัวแทนคนที่รักสิ่งแวดล้อมมาพูดถึง
ค่ะ
ความรู้สึกถึงการโครงการพวกนี้หน่อยครับ
เอ่อนุ่นว่านะคะในวันที่เวลาที่ภาคเอกชนนะคะผู้ประกอบการลงมาทำเรื่องนี้สำหรับนุ่นนุ่นว่าเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นการขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าพลังของคนบางทีเราทำกันคนละนิดคนละหน่อยแต่ถ้าเกิดในเชิงของเจ้าของผลิตภัณฑ์เองลงมาทำสำหรับนุ่นว่ามันเป็นการขับเคลื่อนแล้วก็มันเป็นการสร้าง impact ที่ดีสร้างผลกระทบในเชิงสิ่งแวดล้อมที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรมและตะกี้พอที่บอกเล่าว่าทำกับเยาวชน สุดท้ายแล้วเยาวชนคือพลังของคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นคนขับเคลื่อนสังคมเราต่อไป เริ่มต้นปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กทำให้เขารู้ว่าเรื่องของการโดยเฉพาะเรื่องของการแยกขยะเป็นเรื่องที่ดีนุ่นว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่นุ่นว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วมันจะทำให้เกิดความยั่งยืนแบบแท้จริงด้วยค่ะ
ได้ขอบคุณ